ผู้มีบุญทุกคน
ท่านมหาเศรษฐีผู้มีบุญทั้งหลาย น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนาในความกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวทิตาเป็นเรื่องหายาก พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุนทรคุณธาดาท่านพยายามหล่อหลอม ให้ลูกศิษย์ของท่าน มีความกตัญญูท่านเรียกมาใช้ คำไหนคำนั้นสัจจะสัจจังอธิฐามิ ทำอะไรต้องมีสัจจะ มีความ ไม่เคยคุยเล่น สั่งอะไรเป็นกิจจลักษณะเป็นงานเป็นการ ท่านทำอย่างนี้เสมอท่านเจ้าคุณสุนทรคุณะเป็นพระละเอียดเป็นพระเรียบร้อย เป็นพระสุภาพดูดีโดยประการทั้งปวง และก็มีความมั่นใจในตัวเองจะทำอะไรก็ตามแต่อยู่ตรงไหนรับปากแล้วทำทำให้ได้ เลี้ยงลูกศิษย์เยอะมากเลย ในจำนวนนั้นก็มีคุณวิโรจน์ตรงต่อกิจ วิโรจน์ตรงต่อกิจ เป็นคนที่มีความมุมานะพยายาม และกตัญญูกตเวทีเป็นที่สุดเลย รักหลวงปู่อยู่ที่ไหนก็มีความจะไปไหนจะห่วงหลวงปู่ เช้าหลวงปู่เดินมาดูแล จัดอาหารถวายกลางวันก็จัดอาหาร หุงข้าว แล้วก็นึ่งข้าวเป็นอย่างนี้เป็นประจำ จำภาพที่ท่าน นึ่งข้าวถวายหลวงปู่เอาข้าว ใส่น้ำ แล้วก็เอานิ้ว แค่ข้อเดียว เอาไปนึ่ง พอถึงเวลามันจะพอดีเลยนะ ข้าวมันจะพอดีเลย ทานกับอะไรก็อร่อย ไม่ว่าจะเป็นแกงเลียงก็ดี เด็กวัดทำอาหารแกงเลียงก็ดีทำโน่นทำนี่ก็ดีหลวงปู่ท่านก็ฉันง่าย ฉันง่าย อาหารไม่พอแล้วก็ไปหยิบปัจจัยที่ท่านเอาไว้ในบาตรอ้าเอาไปซื้อ ดูแลกันห่วงใยกันอยู่กี่คนเจ็ดแปดคนอยู่ยังไง ถ้าก็ดูแลเอาใจใส่กินข้าวกินน้ำหรือยังทุกอย่างดีหมด และอยากจะทานอะไรตู้เย็นไม่มีน้อยมากจะมีตู้เย็นวัดไตรมิตรก็มีที่หลวงปู่ท่านเจ้าคุณสุนทรคุณธาดา ถ้าก็จะมีตู้เย็น เด็กก็จะเอากล้วยเอาส้ม เป็นเณรเล็กๆได้มีโอกาส ฉันกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมกล้วยเล็บมือนางที่แช่เย็นปานประหนึ่งว่ามันเป็น ไอติมนะโอ้โห มันมีความอร่อยมากคือกล้วยหอม อย่างดีเหมือนเป็นต้นผลิตของ ทุกอย่างเลยนะมันหอมมันอร่อยมันมีรสชาติทั้งหอมทั้ง ทุกอย่างมันจะมีหมดในนั้นเลยนะ คุณวิโรจน์สมัยเป็นเล็กๆก็หยิบเอามาเผื่อแผ่ด้วยความรักด้วยความผูกพันด้วยความเอื้ออาทรปัจจุบันนี้ประกอบอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของทองแดง นครหลวงเทคโนโลยีต้องขออนุโมทนาขอบคุณคุณวิโรจน์ตรงตกิจนะโมเมสาพุทธานังอุปันนานังมเหสนังตันหังกาโลมหาวีโรเมธังกาโรมหายโสสรนังกาโลโลกิโตทีปังกาโลชุตินตโลโกนตัญโยชนปาโมโขมังคโรปริสาสโพสุมโนสุมโนทีโล สุมโนสุมโนทีโลเลวโตรติวัตโนโสปิโตคุณสัมปันโนอโนมัตติชนวุตโม ปัตุโมโลกปัจโจนารโทวรสารถีปัตุมุตโรสัตตถาโรสุเมโตอปติปโลสุชาโตสัพพโลโกปิยตตินลาทวอาติกานุโกธรรมตติตโมโนโทเสียโตสโมโลเกติโสจะวรังวุโรปุตโสจะวรโทพุทโธวิปัสสีจะอนุปโมสิขีสัพพะสโตสิทธาเวสภูสุขทายโกโกสันโตสรวะโกนามนกัสสโปสิริสัมปันโนโคตโมสักกายปุงคโวตีเป็นคาถา หลวงพ่อทองคำ หลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณพระสุนทรคุณธานท่านสวดเป็นประจำสวดเป็นประจำแก้วสารพัดนึกบอกกับคุณวิโรจน์ให้สวดประจำนะโมเมสพุทธานังอุปันนานังเมสินังตันนังกาโลมหาวิโลเมทังกาโรมหายโสสรนังกาโลโลกหิโตทิปังกาโรชุตินตโลโกนัญโยชนปาโมโขมังกาโรปริสาสโพสมโนตุมโนทีโลเลวโตรัตถิวัตโนโสปิโตคุณสัมปันโนวโนมาตติจโนตโมปัตโมโรกปัจโชโตนารโตวรสารติปัตมุตโลสัตตสาโรสุเมโตอปโรชัยอาสุชาโตสัพโลกโกปยตตินลาสโพอาติการุโกธรรมตติตโมดิโตโสอันโมโรเกติโสโจตังวโรปุโสจวรโตพุตโตวิปัสสีอนุติกิสภายโตตถาเวสภูสุขทายกวากุสันโธตวาโกโกนามนันกัสสโพสิริสัมปันโนโคตโมสักยปุงขโวติสวดประจำประจำเงี้ย คุณวิโรจน์สวดเป็นประจำ ขอให้รวยหมื่นล้านนะขอให้รวยหมื่นล้านนะขอให้รวยหมื่นล้านทิวิปิปัสสะพะเงินทองไหลมานะชาลีตี